ครับวันนี้อาจารย์ก็ มาถึงจังหวัดแพร่นะครับ ก็พาพวกเรามากราบไหว้พระคู่บ้านคู่เมืองของคนจังหวัดแพร่ของประเทศไทยด้วยนะครับ ก็คือพระธาตุช่อแฮ นะครับข้อขอนำความสุขความสำเร็จในชีวิตมาให้กับทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ
เรากำลังเดินทางไปที่วัดพระธาตุช่อแฮนะครับ ก็เป็นวัดประจำจังหวัดแพร่ นะครับ ใครที่มาที่จังหวัดแพร่ก็ต้องหาโอกาสแวะมาเยือนนะครับ วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทาง เข้าวัดนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่เวลามานะฮะจากต่างจังหวัด ก็จะเข้ามาที่เส้นนี้นะครับ เข้ามาที่เส้นนี้ ก็ขับเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเจอบันไดทางขึ้นนะฮะ ที่อยู่ข้างหน้าหลายคนก็บอกโอ้ จะขึ้นได้ไหมเนี่ยประมาณแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าเป็นคนแพร่นะครับ ก็จะรู้ว่า จะไม่ได้ขึ้นตรงนี้ นะครับ คนแพร่เขาจะไปขึ้นด้านหลังนะ ก็คือมาทางนี้นะครับ ก็จะอ้อมเขาอย่างนี้ฮะสวยๆแบบนี้เลย อ้อมภูเขามานะครับแบบนี้นี่นะครับ แล้วก็ จะเจอ ด้านหลังเป็นทางขึ้นที่เดินแค่ ไม่กี่ก้าวนะครับ ก็ถึงเลยทีเดียวเชียว นะฮะวนไปเรื่อยๆนะครับนี่เจอแล้วครับ เจอแล้วที่ที่จอดรถ นะครับ นี่เจอที่จอดรถแล้วนะครับ นี่ถ้าเป็นคนแพร่นะครับเขาก็จะอ้อมมา ด้านหลังนะฮะแล้วก็เข้ามาตรงบริเวณที่ จอดรถ นะครับ อย่างนี้นะครับนี่แล้วก็เข้ามาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ พระธาตุช่อแฮแล้วนะครับ เออเรากำลังเดินทางมาถึง นะครับ ก็จะมีทางขึ้นอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวจอดรถก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงทางขึ้นนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณของทางขึ้นนะครับเขาจะมีองค์พระ องค์ใหญ่ๆแบบนี้เลย นะครับอ่ะไปเราไปเดินทาง ขึ้นไปด้านบนกันนะครับ ก็ผ่าน จุดคัดกรอง นะครับ ครับผมสแกนกันหน่อยนะ ครับ เท่าไหร่ครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับผ่านจุดคัดกรอง นะครับ แล้วเราก็มีทางขึ้นอยู่ ด้านนี้นะครับ ทางด้านหน้านะครับก็จะเป็น พญานาคห้าเศียรแบบนี้นะครับ นี่ นะครับแล้วนี้ก็เป็นทางขึ้น นี่บริเวณทางขึ้นก็จะมีนางฟ้าเดินลงมาแบบนี้นะครับ <laughs> ขยันนะครับ นะครับ นี่ขึ้นมาแล้ว
นะฮะเป็นซุ้มที่ดู น่าเกรงขามทีเดียวนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เริ่มจะมองเห็น องค์พระนะครับ นี่นะครับแล้วเราก็เข้ามา อันนี้เป็น ภายในบริเวณนะครับ นี่นะครับภายในบริเวณ นะครับ อ่าทีนี้ เราก็ถอดรองเท้านะครับ อันนี้เป็นลาย เก่าแก่โบราณ นะครับโอเค นี่เราก็เข้ามา ถึงแล้ว นะครับ สวยงามนะครับอันนี้ วัดพระธาตุช่อแฮนะครับ นะครับตอนนี้เราก็ กราบพระ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี จุดที่เขามา หยอดตู้ทำบุญกันนะครับซึ่งพอดี อาจารย์ก็ เตรียมเหรียญมา ทำบุญด้วย นะครับให้ได้ยินเสียงไหม นะครับก็หยอดทำบุญ นะครับ สาธุอุทิศส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้เทวดารักษาตน ให้ญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ทุกท่าน มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุสาธุ สาธุนะครับนี่อันนี้เป็น ด้านใน ของอุโบสถนะครับ ของวัดพระธาตุช่อแฮ นะครับนี่ก็ เป็น ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นะครับที่ฟัง วันแรกนะครับอริยสัจสี่ ที่อาจารย์พูดไปนะครับนี่มีความสวยงามมากๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสได้มา จังหวัดแพร่ก็อย่าลืมมานมัสการ มากราบไหว้นะครับ พระธาตุช่อแฮนะครับ เรากำลังเดิน ออกมาทางด้านหลัง นะครับขององค์พระธาตุนะครับ นี่ นะครับสวยงามมากเลยนะครับ นี่ตรงพระธาตุนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มาจังหวัดแพร่นะครับพลาดไม่ได้เลย นะครับ นี่คือความสวยงามนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโกเสยะทัชคะปะพะเตสัตตมโนรัมเมพุทธเกสาธาตุปฏิทิตาอหัง วันทามิสัพพทาอหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโสข้าพเจ้าขอไหว้พระเกศาธาตุแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งประดิษฐานอยู่บนท้าวชคะบรรพตแห่งเมืองโกสัยอันเป็นที่รื่นรมใจของชนทั้งหลายโดยประการทั้งปวงในการทุกเมื่อแล สาธุ สาธุ สาธุนะครับโอเคอันนี้แล้วก็มาไหว้พระธาตุด้วยกันนะครับในยามเช้า เวลาก็เจ็ดโมงนะครับ พอดีเขามี เตรียมงานกันนะครับก็เลยเป็นโอกาสที่ดีทำให้ โบสถ์เปิดตอนเช้าเลยนะครับ นี่นะครับวันนี้เราก็จะพาชม รอบๆนะครับ สาวสวยตื่นแต่เช้าเลยสวัสดีครับน่ารักมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวขององค์พระธาตุนะก็เริ่มมีคนเข้ามากราบแล้วนะครับ นี่คือความงดงามนะครับของพระธาตุช่อแฮ นะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดแพร่ จริงๆก็คือของสยามประเทศด้วยนั่นแหละถูกไหมครับ นะครับดูศักดิ์สิทธิ์ดูเข้มขลังมากๆนะครับเดี๋ยวมีช่องด้านหลังนะฮะเราแอบมองด้านหลังนิดหนึ่ง นะครับอันนี้ด้านหลัง นะครับ โอเคเราเดินออกมาทางด้านหลัง ขององค์พระธาตุนะครับ มีที่หนึ่งนะครับที่ใครก็มานะครับเวลามาไหว้ พระธาตุช่อแฮเขาก็จะมากันที่นี่นะครับ นี่ จุดนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่ง นะครับจุดไหว้พระแม่กวนอิม นะครับแล้วก็องค์ เทพ ทั้งหลาย นะครับมีพระสังกัจจายด้วย นะครับเนื่องจากพื้นเปียกนะครับเดี๋ยวเราไหว้ตรงนี้นะครับ พื้นเปียกนะครับ นะโมแต่ซื้อแต่ปุยคิวโคคิวหลังกงแต่เหลงคำกงสีอิมปูสักนะโมแต่ซื้อแต่ปุยคิวโคคิวหลังกงแต่เหลงคำกงสีอิมปูสักนะโมแต่ซื้อแต่ปุยคิวโคคิวหลังกงแต่เหลงคำกงสีอิมปูสักนะโมฮุกนะโมหวมนะโมเจงนะโมคิวโคคิวหลังกงสีอิมปูสักทังจิตโตโอมเกลอฮโตเกลอฮโตเกอฮโตลอเกฮโตลอเกฮโตสัมพออเทียงหลอสิงตีหลอสิงแรงลี่หลังหลังลี่ชิงเจกเฉียกใจเอียงหวยอีติ้งนะโมโมอปอเยปอลอบิก สาธุสาธุสาธุ แล้วก็มีองค์พระศิวลี นะครับอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็องค์พระสังกัจจายนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่ ใครก็มาที่นี่นะครับเพราะว่า เข้มขลังจริงๆก็คือ การไหว้ขอพร พระเจ้าทันใจนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นต้นแบบ นะครับถือว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ร้องขอสิ่งไหน ก็จะได้สิ่งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหาโอกาสมากราบไหว้เดี๋ยวเรากลับไปกราบไหว้ข้างในกันนะครับ เดินเข้ามาแล้วนะครับ เราก็มากราบพระเจ้าทันใจ นะครับห้าเราก็มีคำอธิษฐานอยู่ ด้านข้างนะครับทั้งสองข้างเลย นะครับเราก็มาขอพรกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมมะมะสะขังโกทะมัง ใจจะคุ นะโมมะมะสะขังโกทะมังใจจะคุนะโมนะมะสะขัง โกทะมังใจจะคุ ขอหลวงพ่อทันใจ โปรดช่วยดลบันดาล ให้ลูกคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนา โดยเร็วขอให้ลูก ถึงพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกปรารถนา ในเมื่อลูกประพฤติดีกระทำกรรมดีก็ขอให้ความดีที่ลูกทำส่งเสริมให้ลูกประสบความสำเร็จ ในชีวิตมากมีหมู่มิตรมีลูกศิษย์ลูกหา คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทินสาธุสาธุสาธุนะครับโอเค อ่ะเราก็เดินออกมาด้านข้าง นะครับ นี่เขาชอบกันมาตรงนี้นะ นี่แขวนกระดิ่งนะครับ แล้วก็มีโพ อันนี้ด้านข้างนะครับเราออกมาด้านข้าง เรียบร้อยนะครับก็ มีทำบุญ พระประจำวันตรงนี้ด้วยนะครับ นี่พระพุทธเจ้าน้อยใช่ไหม ใช่แล้วใช่แล้วนะครับนี่ก็เป็น องค์ใหญ่ขึ้น อันนี้เป็น ด้านข้างนะครับแล้วก็มีระฆัง นะฮะใครที่ต้องการ ก้องกังวานนะ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่น ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ เห็นไหมมีร่มสวยๆนะ ให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัด พระธาตุช่อแฮนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับแล้วก็เป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง นะครับของ ชาวจังหวัดแพร่นะครับแล้วก็ของ พี่น้องชาวไทย ทุกคนด้วยนะครับก็เก็บภาพบรรยากาศ นะครับสวยๆเอามาฝากพวกเราทุกคนนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่น ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ
ก็ขอนำความสุขความสำเร็จในชีวิตมาให้กับทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ อาจารย์หาริคนเดิมครับ